สวัสดีครับนักเรียน อ่ะเรามา เรียนต่อในเรื่องของการดลนะหลังจากที่เราเรียนเรื่องโมเมนตัมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ การดลคืออะไรนะมาดูซิ นะการดลก็คือ การเปลี่ยน การเปลี่ยนโมเมนตัม นะ การดลก็คือการเปลี่ยนโมเมนตัม หมายความว่าอย่างนี้นะครับ <coughs> ถ้าตอนแรกสมมติว่าวัตถุมีมวล m มีความเร็วเป็น มีความเร็วเป็น u ก็จะมีโมเมนตัมเป็น พี หนึ่ง เท่ากับ mu นะครับ หลังจากนั้นวัตถุเปลี่ยนความเร็วเป็น v วัตถุก็จะมีโมเมนตัม พี สอง เป็น เอ็ม วี นี่โมเมนตัมมีการเปลี่ยนแล้วนะครับเพราะว่าความเร็วมันเปลี่ยน ดังนั้นการเปลี่ยนโมเมนตัมเนี่ย นะ โมเมนตัม ที่เปลี่ยนไป นะโมเมนตัมที่เปลี่ยนไปซึ่งเราเรียกว่าเดลต้า P ซึ่งเราเรียกว่า และก็เรียกชื่อมันว่าการดล และก็ตั้งชื่อมันว่า I นะครับ จะเรียกว่าเดลต้า P หรือจะเรียกว่า I อันเดียวกันครับก็จะมีค่าเท่ากับ เอ็ม วี ลบ เอ็ม ยู ครับนี่คือการดล การดลก็คือโมเมนตัมที่เปลี่ยนแปลงนั่นเอง นะ เอ็ม วี ลบ เอ็ม ยู นี่ ทีนี้การดล นะก็คือการเปลี่ยนแปลงโมเมนตัมเช่นนะเช่น รถวิ่งมาแล้วมาชน นะครับ แสดงว่ามีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนโมเมนตัมไป การชนก็เกิดการกระแทก การกระแทก ก็เกิดแรง แรงที่กระแทกนี้เราเรียกว่าแรงดล นะครับ ในเอกสารนักเรียนที่ครูแจกมันอาจจะเป็นดำมืดเลยนะครับให้นักเรียนดูจากตรงนี้แล้วกันนะครับ ทีนี้ รถเนี่ยกระแทก ปูนหรือว่าวัสดุที่แข็งมากเนี่ย มันจะเกิดความเสียหายมาก แต่ วัตถุรถกระแทกถังซึ่งอาจจะมีความนุ่ม นุ่มมากกว่าไอ้ปูนนี้ ก็จะเกิดความเสียหายน้อย จะเห็นได้ว่า สิ่งที่แตกต่างกันก็คือแรงกระแทก แรงนี้แหละเราเรียกว่าแรงดลแรงดลจะเกี่ยวข้องอะไรกับอันนี้นะฮะเดี๋ยวมาดูพิสูจน์ดูนะครับ มันเกี่ยวข้องก็คือว่าจากกฎของนิวตันจำได้ไหมฮะ กฎของนิวตันเท่ากับ เอ็ม เอ นะฮะ F เท่ากับ เอ็ม เอ นะฮะ แต่ว่า A คือความเร่งใช่ปะจำได้ปะความเร่งก็คือความเร็วปลายลบความเร็วต้นหารเวลาเห็นไหมครับมาแล้วครับ เสร็จแล้วเราก็เอา m เนี่ยเข้าไปข้างในนะครับ F ก็เลยเท่ากับ เอ็ม วี ลบ เอ็ม ยู หารเวลา เห็น เอ็ม วี ลบ เอ็ม ยู ไหมครับเห็นไหมครับนี่ครับ นะเพราะฉะนั้นเกี่ยวข้องแล้วครับนี่แหละครับ F จึงเท่ากับ เดลต้า P หาร T นั่นเอง นะนี่แหละครับ <coughs> แรงนี้จึงเรียกว่าแรงดลนะ คือแรงดลเนี่ยจะสังเกตได้ว่ามันเนี่ยแปร แปรผกผันกับเวลา เนี่ยเวลาอยู่ข้างล่างเขาเรียกแปรผกผันนั่นก็คือ การที่ รถเนี่ยนะครับไปชน แท่งคอนกรีตหรือว่าวัตถุที่มันแข็งแกร่งเนี่ย มันเวลามันน้อยครับ เวลามันหยุดมันหยุดกึกเลยเมื่อเวลาน้อยนะครับแรงก็เลยเป็นไงครับแรงก็เลยมากตามสมการนี้ แต่ความนิ่มนะครับ ความนิ่มของวัตถุรองรับการชนเนี่ย มันทำให้เพิ่มเวลานะครับเพิ่มที ในการหยุด คือมันจะไม่หยุดกึกทันที พอเพิ่มทีในการหยุดปั๊บมันก็เป็นไงครับ มันก็เลยทำให้ F เนี่ยมันน้อยเพราะมันแปรผกผันกัน นี่คือว่าทำไม นะรถชน กำแพงถึงพังเร็ว นะถ้ารถ นะ ชนกอหญ้าถึงไม่พังนะครับก็คืออย่างนี้นะครับการดลเนี่ยแรงดลเนี่ยขึ้นอยู่กับ ตัวเวลาด้วยนะครับ ภาพนี้ก็แสดงให้เห็นว่า ถ้ารถวิ่งมาด้วยความเร็วสูง V ตัวนี้เขาเรียกว่าความเร็วสูงมากเห็นไหมครับมีโมเมนตัมสูงมาก พอชนตุ้มเนี่ยเห็นไหมฮะเวลาเป็นไงฮะ เวลาน้อย อันนี้อธิบายสมการนะครับ เวลาน้อย ก็แรงก็เลยกระแทกก็เลยมาก เกี่ยวข้องกันเรื่องแรงดลทั้งนั้นเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพแสดงอีกครับว่า ถ้าต่อยมวยเนี่ยครับโดนต่อยหน้าเนี่ยถ้าเวลามากนะครับ โมเมนตัมที่เปลี่ยนแปลงไปมันจะน้อย เพราะนั้นแรงจะน้อยแต่ถ้าเวลาน้อยแรงกระแทกมันจะมากนะครับ ตรงนี้ต้องการอธิบาย นะครับ ให้ฟังว่าการดลก็คือการเปลี่ยนแปลงโมเมนตัม แต่ถ้าโมเมนตัมที่เปลี่ยนแปลงหารด้วยเวลาเขาจะเรียกถ้าโมเมนตัมที่เปลี่ยนแปลงหารด้วยเวลาเขาจะเรียกว่าแรงดลนะฮะหวังว่านักเรียนคงเข้าใจเรื่อง การเปลี่ยนโมเมนตัมนะต่อไปเราจะมาฝึกการคำนวณการเปลี่ยนโมเมนตัม